สวัสดีเจ้า อันนี้เป็นการ เยะไก่ยีนะเจ้า ตอนนี้เฮากำลังเอาไก่
มาปิ้ง
มาปีงมาแอนหือมันกรอบนะเจ้า ไก่นี่กุนไทยประกห้องสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดนะเจ้า ไก่เฮาได้จาก น้ำคลองนะเจ้าเนาะได้จากน้ำคลองขึ้นมาแล้วเปิ้นเอามาซักให้เกินซักก็คือการบุบหือมันอ่อนแล้วก็เอาไปตากแห้งตากแห้งแล้วก็เอามาเยะกับข้าวก็เอามาแอนหือมันหอมนะเจ้าเฮาใจวิธีแอนพอแอนแล้วปุ๊บมันหอมเฮาก็เอาไป ยี นะเฮาก็เอาไปยีนะเจ้าเปิ้นถึงห้องว่าไก่ยี เฮาอียีหือมันนั้น ละเอียดแล้วที่สุดนะเจ้าเนาะ ยีจุดแล้วที่สุด ถ้ายีแล้ว นะเจ้ายีแล้ว กำเดียว เฮาก็เอามาโข นะคะเดี๋ยวเฮาเอามาโข นะอันนี้เฮามาโขละอันนี้เฮายีแล้วนะเจ้าเนาะ อันนี้ถึงขั้นตอนการโขแล้วนะเจ้าเนาะ เฮาใส่น้ำมันหน่อยนึง นะคะน้ำมันเฮาจะบ่ใส่หลายนะเจ้าเนาะเฮาใส่น้ำมันน้อยเดียวเพื่อที่เจียวหอมนะเจ้าเนาะหอมในที่นี้ก็คือกระเทียมนั่นแหละเจ้าเนาะห้อยตุบกระเทียม ตุบกระเทียมมาเจียวนะเจ้าเนาะ เฮาอีเจียวกระเทียมหือมันหอมให้ก่อนแล้วเฮาเอาไก่ที่เฮายี่สกำนี้มาโขนะเจ้ามาโขหือมันหอมนะเจ้าเนาะตอนนี้เป็นการเจียวหอม นะคะเจียวหอมก่อนนะเจ้าเนาะ
นี่เนาะ มันน่า
ซึ่งส่วนประกอบของไก่ยีก็มี น้ำมันสำหรับเจียวหอม แล้วก็อีมีไก่แล้วก็อีมีเกลือ เฮาใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะเจ้าเนาะแล้วก็จากนั้น เฮาก็อีมี หอมแดงเจียวโรยหนานะคะตอนที่เฮากินนะเจ้าเนาะ
หอมแดงทอด
หอมแดง ที่เฮาเจียวแล้วนะเฮาก็เอามาโรยหนานะเจ้าเนาะ ตอนนี้กำลังเจียวกระเทียมนะเจ้าเจียวกระเทียมหือมันหอม พอกระเทียมหอมแล้ว เฮาก็เอาไก่ลุงโขนะเจ้าเนาะ รอหอมเต็มหรือกระเทียมเนี่ยเลิ่งสักหน่อยนึงนะเจ้าเนาะใส่น้ำมันแห้มน้อยนึงนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเฮาเอาไก่ลุงเลยเจ้าเนาะ เพื่อความหอมนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า พอกระเทียมหอมแล้วเฮาอย่าเอาไก่ที่เฮายีนะเจ้าไก่ที่เฮายีสกำนี่นะเจ้า แอนแล้วก็ยีเดี๋ยวเฮาเอาโข
แล้วโขกใส่เลยแล้วค่ะ
ใส่เลยเนาะ อันนี้เอาไก่โขนะเจ้าแล้วเฮาต้องคุ้นเร็วๆ คุ้นเร็วๆนะเจ้ามันหันเดี๋ยวมันนี่ไหม มันนี่ไหมนะเจ้าถ้าเฮาไปเยะ
เกลือมาหรอกเกลือมาหรอก
เฮาไปเฮาเยะเนี่ยเฮาต้องเยะเร็วๆนะเจ้าเนาะ พอโขไปสักกำหนึ่งเดี๋ยวเฮาไอ้ใจเกินนะเจ้าเฮาไอ้ใจเกอ ใจเกอผิว อันนี้เปิ้นเฮาว่าเกอผิวเนี่ยเจ้าลือผิวเกอลงไป เราใส่เกออย่างเดียวอย่างอื่นเฮาบ่ใส่แล้วนะเจ้าเครื่องปรุงมีกะเกออย่างเดียว
จิ้มหมดแล้ว
เกอปุ่นถ้าเฮาจิ้มแล้วมัน จับพอดีเฮาก็จะมาใส่เฮาก็จะปอนะเจ้าเนาะ แล้วนะเจ้านะนี่คือไก่ยีนะเจ้าเนาะ จิ้ม หลังจากเขาโขแล้วนะโขแล้ว เฮาก็อย่ามา อันนี้คือโขแล้วจากนี่เฮามาใส่นี่แล้วก็เฮาเอา หอมเจลโรยหนานะเจ้าเฮาเอาหอมเจลโรยหนา อันนี้โขแล้วนะเจ้าเนาะ
พอแล้ว
แล้วเฮาก็ตักใส่
ตักใส่อ่อง
เฮาตักใส่อ่อง ตักใส่อ่องวางแล้วก็เฮาก็เอาหอม
เจล
แดงนี่นะเจ้าหอมแดงทอดนะเจ้าเนาะ หอมแดงทอด โรยหนานะเจ้า โรยหนา อันนี้คือ ไก่ยีของเฮานะเจ้าเนาะจิ้มได้เนอะเจ้าจอนแม่เนี่ยเจ้าจิ้มได้เจ้า